ครับ ช่วงเย็นนี้ก็คุณยายลงอาบน้ำอีกแล้วครับ สวัสดีครับ คุณแม่แม่นะครับ คุณยายลงอาบน้ำครับ ลงเล่นน้ำแล้วครับ ช่วงเย็นนะครับ ทุกวันนะครับ ช่วงเที่ยงไม่ได้ลงนะครับ เนื่องจากคุณตา <laughs> ไปทำงานอยู่ ไปดูข้าว ไปซ่อมแซมข้าวที่ยังไม่เต็มนานะครับ ก็เลยไม่มีเวลาลงอาบน้ำช่วงเที่ยงนะครับ ครับวันนี้ก็มาตอนเย็นเสร็จจากนั้นมาก็ เกี่ยวหญ้าให้คุณยายแล้วก็ตอนเย็นก็ไปบดหญ้าให้คุณยายนะครับ ครับสวัสดีทุกท่าน คุณแม่ที่ใจดี วันนี้ก็ คุณยายได้อาบน้ำ ลงเล่นน้ำอย่าง สดชื่นนะครับครับนอนลงแล้วอึ๊บ ให้เขาเล่นไปก่อนเดี๋ยวก็ไปตัดหญ้าข้างบนนะครับเนี่ย ครับ ก็ฝากสวัสดีคุณแม่แม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทับตะไคร้ให้คุณยายด้วยนะครับ ช่วงวันศุกร์นะครับ คุณยายก็จะได้ทำการไลฟ์สดบอก คุณแม่แม่ที่ใจดีนะครับ แม่แม่ที่ ใจบุญนะครับ จะทำการไลฟ์สดช่วงวันศุกร์เป็นประจำนะครับ ทุกวันนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ ก็ ขอฝากบอกต่อๆกันคุณแม่ๆต่อๆกันด้วยนะครับ เพื่อจะมีใครอุดหนุนนะครับ ท่านใดจะมาอุดหนุนช่วยเหลือให้คุณยายได้ กินอาหารอย่างไรดอยบนสูงบนบน บนสูงบน บนสูงบน เปียกบนสูง นะครับบนสูง คุณยายก็ไปแล้วนะครับ ไปถูต้นไม้ข้างบนนะครับ บนสูง บนบน บนตักบน ตักบนสูง ไป ไปเลยไป ครับ ตอนนี้ก็จะไปแล้วนะครับ จะไปถูต้นไม้คุณตาเขาจะไปขี่ซาเล้งมาด้วยนะครับ ก็จะไปตัดหญ้าให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็เดินไปก่อนนะครับ นี่ครับ ไปไปไป ไปยายไป ขึ้นไป ยายไปแล้วครับ เอ้า เล็มหญ้าอยู่นะครับ อันนี้ไม่ค่อยอิ่มครับหญ้าไม่มี ครับ ครับก็ไปหาเล็มหญ้านะครับ ข้างนี้ครับ คุณยายเล็มหญ้านะครับ เดินไปแล้ว <coughs> ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนขอกราบสวัสดีนะครับขอฝากฟังไว้วันศุกร์หน้านะครับวันศุกร์ที่จะถึงก็ จะทำการไลฟ์สดบอกคุณแม่ๆ ทุกท่านนะครับที่ ช่วยเป็นสะพานบุญเพื่อจะขายผลไม้ออนไลน์ ให้กับคุณยายนะครับ วันนี้ก็ลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ